เล่าขวัญบ้านเก๊า พอดแคสต์คนเมียง เล่าเลี่ยงบ้านตั๋วเก่า อู้นี่หายนี่เน้อ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าขวัญบ้านเก๊า และวันนี้เป็นคิวของเมืองรถม้า จะเป็นจังหวัดหยังไปเป็นบ่ได้นอกจากจังหวัดเจียงไฮ้ซึ่งบ่ใจเป็นลำปาง <laughs> วันนี้เราอยู่กับปีตังสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
แนะนำตัวสักหน่อยครับพี่ว่าปีตังเป็นคนตีไหนประกอบอาชีพอะไรหยังอยู่บ่เดียวเนี่ยอ่า
อ่า อันผมนะครับจื่อเล่นกันผมเนี่ยจื่อตั้ง
ครับ
บอกฮู้นะว่าต่อเก่าเนี่ยจื่อตั้งหรือว่าจื่อเลือกตั้งเพราะว่าแตะก่อนเนี่ยแม่ว่ามันเกิดตอนวันที่เลือกตั้งนายกชวนก็เลยจื่อตั้งครับแล้วก็จบศึกษาศาสตร์ภาษาไทยเป็นคนชอบภาษาไทยก็เลยเรียนภาษาไทยที่มชคณะศึกษาศาสตร์ประเดี๋ยวนี้ก็เป็นติวเตอร์
อืม ครับ เป็นคนอำเภออย่างครับพี่
เป็นคนอำเภอห้างฉัตรครับอยู่ห้างฉัตรอ่าบ้านจะอยู่ตรงปงยางโคก
เกิดใหญ่ตีลำปางเลยเป็นก่อ
เกิดและเติบโตที่นั่นอ่าอีดีกว่าใช้คำว่าใช้ชีวิตเกือบ
อืม โอเค
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ฮั่น
แล้วคือเปอร์เซ็นต์ตอนเนี้ย
อ่า
สำเนียงลำปางตัวเองกี่เปอร์เซ็นต์แล้วมันมาอยู่เชียงใหม่นักๆแล้วมันสูญเป็นเชียงใหม่ไปหรือยังครับผมตอนนี้
ผมฮือห้าสิบห้าสิบเลย
ห้าสิบห้าสิบเลยมันก็
ห้าสิบห้าสิบเลยเพราะว่าผมพูดว่ามันหลายอย่างมันค่อนข้างจะใกล้กันมากและอย่างคือตั้งแต่ปีห้าสี่เนาะสิบกว่าปีละ
อืม
ก็ใช้ชีวิตเชียงใหม่นะสิบปีเลยแสดงว่าสำเนียงเชียงใหม่ก็เข้ามาอาละเหมือนกัน
อืม ตั้งแต่เกิดใหญ่มาเนี่ยอันหยังคือเอกลักษณ์ของจังหวัดลำปางสำหรับปี
โอ้เดี๋ยวก่อนเนอะ
ลำปางในความทรงจำของปีเป็นอย่างไรอีดีกว่า
อูยากอยู่นะ <laughs> ลำปางเนี่ยมันเป็นเมืองแบบไปไหนอ่ะเป็นเมืองที่มันไม่หมุนไปตามกาลเวลามันมีการหมุนอยู่นิดหน่อยเพราะว่าอย่างแต่ก่อนเต้าน้อยตัวเดียวเนี่ยในรายละเอียดลำปางเนี่ยเปลี่ยนไปน้อยเดียวเองอ่าแต่ว่าแต่ภาพใหญ่ของลำปางเนี่ยยังแบบมีอะไรอย่างเปลี่ยนไปแต่ว่าแทบจะแบบเปลี่ยนไปเลย
ครับ ครับ คือบอกพัฒนาอีกครับก็หมาย
อ่าเติบโตช้าเราค่อยเป็นค่อยไป อย่าใช้ว่ามันจริงมันมีการพัฒนาครับมันจะมีบางส่วนที่เราอาจจะมองไม่เห็น
อ่า
<laughs> แต่ว่าเต้าที่เราเห็นเนี่ยมันก็ยังเก่า
อ่า
บ้านก็ยังมีห้องเหมียงอ่ะ
อืม
ให้นาก็ยังอยู่ห้านอ่ะ
ห้องเหมียงคือ
คลองขนาดเล็ก
อ่า
<laughs> คลองขนาดเล็กห้องเหมียงนะครับถ้าเกิดคลองขนาดใหญ่เราจะห้องเมือง
<laughs> ครับผม อ่า <laughs> ไปเล่นตลกทางเสียง
เออ คือมันก็ยังอยู่ฮั่นถ้าถามว่าผมชอบก็ผมชอบนะเพราะว่าในขณะที่เราแบบออกไปใช้ชีวิตข้างนอกแล้วเราปิกมาบ้านเนาะมันยังมีตี้เดิมที่เราเคยไปคางน้ำออกอะแล้วก็เอาป่ามันก็ยังอยู่ที่เก่าอะก็โอเคก็โอเคแต่
ครับ อ่า โอเคนะ
ก็โอเคแต่แต่อยากจะให้มันหมุนเยอะกว่านี้หน่อยอ่า
อ่า มันก็มีห้างมีอย่างเติบโตไปนะ
มีห้าง มีห้างเติบโตครับ
ครับผม แต่ห้องเหมียงก็ยังอยู่ที่เก่า
ก็ยังอยู่ที่เก่า
<laughs> กำมาอย่างที่จะได้ยินเฉพาะคนลำปางต่ออันสำหรับปี
ตะกอนเนี่ยจะมีว่าหนา
อ่าลำปางหนา
อ่า ลำปางหนาแต่หนาเนี่ยผมคิดว่ามันมีการแต่บ้านผมกับบักขจีอู้นะครับมันหนานี่ไปไปเนอร์เนอร์เนี่ยมี
อืม
ก็บักใครได้ยินอ่ะแต่มีคนอื่นอู้ว่าลำปางมีหนาผมกับบักไข่ปะ
อืม อ่า ถ้าถ้ายังขยายความคำว่าหนา มันจะถูกใจในบริบทไหนของครับปี
อ่อนอย่าหนาจะไปเนี้ยหนาเนี่ยมีลักษณะของการอ่อนอ่ามีลักษณะของการอ้อนวอนอ่า
อ่า ไม่ใช่หนานี่
เออไม่ใช่หนานี่ไม่มี <laughs> บ้านผมนี่บัจใจเนอร์แต่ถ้าแม่ผมเนี่ยแม่จะชอบตัดคำซอยออกเน้นคอนเทนต์อย่างเดียวเลยจะไปแงะก็คือจบจะไปแงะ
<laughs> อ่า อืม อันนี้ด่าเฮาก่อน
อาจจะมีน้ำเสียงของความตำหนินิดนึง
<laughs> ครับ
<laughs> มีน้ำเสียงไม่พอใจ
ครับ
เพราะพฤติกรรมหลายอย่างของลูกแม่ก็ไม่น่าจะพอใจ
<laughs> คำขวัญแต่แต่ของลำปาง <laughs> คืออย่างครับพี่
มันมีแต้ๆหลายคำขวัญ
อ่า น้องเคยได้ยินไอ้อย่างใหญ่ๆเดียวๆเนี่ย
อ่า เออ เอาเอาคำขวัญที่มันติดบอร์ดโรงเรียนผมก่อน
อ่านั่นคือ
นั่นคือถ่านหินลือชารถม้าลือลั่นเครื่องปั้นลือนามงามพระธาตุลือไกลฝึกช้างใช้ลือโลกอ่า
อ่า
มันเป็นประมาณนี้แต่มันจะมีคำขวัญแถมอย่างหนึ่งตีอยู่นอกเหนือ จากความเป็นทางการ
<laughs> และการควบคุม
และการควบคุมซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะไปตีห้ามพูดกันว่าม้าหำใหญ่
อ่าแล้ว เอาไปกันทีละน้อยอ่ะ
เอาไปทีละน้อยก่อน
เออ
อันแรก
ม้าหำใหญ่นี่คืออย่าง
ม้าหำใหญ่นี่คือมันเป็นม้าที่อยู่ตรงสี่แยกข้างตรงโรงเรียนอนุบาลลำปางมันเป็นรูปม้าเยอะแต่ทุกคนไม่ได้โฟกัสม้า <laughs> แล้วหลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น <laughs> เขาก็กลัวว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุเขาก็เลยไปแก้ปัญหาด้วยการตัดบางส่วนของม้าออก <laughs> ตอนนี้กลายเป็นม้าตัวเมียอันนั้นอาจเป็นตำนานตำนานม้าม้าหอมหน่อย
โอเคม้าหำใหญ่และ
ไก่ขาเดียว
ไก่ขาเดียวนี่คืออย่าง
ไม่เป็นไก่โง่ๆตัวหนึ่งนะครับเขาเป็นรูปเลขาคณิตเป็นไก่เกิงตัวเนี่ยมันจะอยู่ตรงบริเวณห้าแยกหอนาฬิกาแต่ก่อนมันจะเป็นรูปไก่เนาะเดี๋ยวเขาเอาออกไปละแล้วก็เขาก็แปลงใหม่นะมันก็เป็นไก่ลูกไก่เกิงวงกลมเนี่ยแล้วก็จะมีขามันจะไม่ใช่ขามันเป็นเลขาคณิตเป็นแท่งสี่เหลี่ยมตรงๆแล้วก็มีเนี่ยแล้วเขาก็เลยว่ามันเป็นไก่ขาเดียว
อ่า ครับ อ่า
อ่าแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวปูโยง
อ่า
อ่าเมื่อก่อนจากที่ปู่โยงเคยมีชีวิตประเดี๋ยวนี้เปิ้ลเปลี่ยนสถานะละ
ครับ
จากของแข็งเป็นก๊าซ ไปเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา
<laughs>
<laughs> เราก็จะคงเหลือไว้เฉพาะลูกชิ้นที่เป็นตำนานลูกชิ้นปูโยงนี่พูดตามตรงว่าเอาแค่ลูกชิ้นไปต้มเหมาะโอ้โหคือยอมครับลำอันนี้อุตส่าห์ว่าลำแต่ลำกับลูกชิ้นนะ
อ่า อืม <laughs> หยอกเล่น
หยอกเล่นกัดกะลามโมนะแต่ว่าลูกชิ้นจะเป็นจุดเด่นอยากจะแนะนำกันลองกินก๋วยเตี๋ยวปูโยงนะครับ
ม้าหำใหญ่ไก่ขาเดียวก๋วยเตี๋ยวปูโย่งต่อไปคือ
ไก่ขาเดียวก๋วยเตี๋ยวปูโยง ลูกโป่งเนี่ยสี <laughs> อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นการแต่งเติมให้มันครบ
อ่า อ่า
อันนี้เขาบอกมีข้อมูลมันอาจจะเป็นการเติมเข้าไปหนึ่งวรรคอ่าตามตามกวีโบราณอ่า
คือ อ่าคือมาโย่งแล้วก็ต้องมีโป่ง
อ่ามันต้องมีต่อมันมันมันจะโยงไปอีกคนนึงมันมาได้เลยแบบมีสัมผัสอาจจะมีการเติมคำลงไปใน
อ่า อ่า โย่งโป่งแล้วก็โป่งกับสีสี
อ่ามัน เออมันอาจจะเชื่อมได้อ่า
อ่าสีไปคล้องกับอะไร
ไปไปอีลองไปคำลงสระอีเคอรี่
<laughs> อ่า
<laughs> บริการขนส่งเคอรี่ยายสอน
<laughs> ประมาณนี้ละกัน
ประมาณนี้แล้วกันนะครับแต่ยายสอนนี่ยังมีตัวตนมีตัวตน
มีแต่เลยกะ
มี location ยังคงประกอบอาชีพเดิมอยู่ <laughs> มันจะยายสอนประกอบไหนล่ะยายสอนอาจจะเป็น
อ่า
ซี อี โอ
อ่า
ซี อีโอ ของบริษัทเคอรี่อ่า
อ่าเป็นโฟร์แมน
เป็นโฟร์แมน
อ่า
<laughs> เป็นคำขวัญหลักที่คนในจังหวัดเนี่ยเขาจะรู้แต่ไม่ค่อยใช้บริการละอันหลักเนี่ยเพราะว่ามันเมินแล้วอะ
อืม
<laughs>
<laughs> คนงานมันเก่าไปแล้ว
คนงานมันเก่าไปละใช้บริการลำบาก ซี อีโอสอนเนี่ยมีมีตัวตนจริงจากการเก็บข้อมูลในหลายๆรูปแบบ
ป้าสอนอ่ะ ด้วยตัวเองไหมหรือยังไงฮะ
อ่านพันทิป <laughs>
<laughs> โดยสรุปคืออ่ามันมีอย่างเขาก็อ่าม่าหำใหญ่
มาหำใหญ่ไก่ขาเดียวก๋วยเตี๋ยวปุโยงลูกโป่งยาสี
ไก่ขาเดียว ลูกโป่งเนี่ยสีเคอรี่
เคอรี่ป้าสอน
เวลาคนตักเขาแบบเป๋นคนลำปางแล้วเขาท่องความคำขวัญอันเนี้ยคือเขาคนลำปางแต่แต่รู้สึกอย่างใดของ
จริงๆแล้วเราคนลำปางมาได้กึดอย่างกับคำขวัญจะอีนะหมายถึงว่าฟังแล้วมันก็เป็นเรื่องตลกอีนะอ่าแต่สำคัญแต่ว่าถ้าบอกฮู้จะเริ่มจากอะไรอย่างอ่ะเอาเอาเนี้ยไปอู้กับคนลำปางก่อนจะมี
ขำขันดี
story ที่เหลือตัวก้นมา
ครับ
ถือว่าให้เป็นคำขวัญประโยคเปิดการสนทนากับคนลำปางนี่ดีกว่า
อ่า มันม่วนมันม่วน
มันม่วนมันม่วนมันม่วน
รถม้าในความทรงจำของพี่ตั้งเป็นอย่างไรของครับ
อ่า เกิก
<laughs>
ขี่รถรถรถแม่มันขี่แต่ก็มันขี่ตอนนั้นเราเขารถอย่างเขาแหมรถเคียงอ่ะ
เออ
มันจะเผื่อนรถมาแล้วก็มันโอ้มันก็กอแกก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 มันอาจจะเป็น signature สำหรับนักท่องเที่ยวแต่สำหรับคนลำปางมันเกิก
<laughs>
คือตามันก็มีแต่เอี้ย
เออ
กองแกงกองแกงแต่คือแต่เสียงมันม่วนนะต้องบอกว่าถ้าได้ยินเสียงรถแม่แม่เจ้าเนี่ยเสียงเท้าม้าวิ่งเหยียบเหยาะๆฟังพริ้งเพราะสนอสวิงโกรงเกรงกรับสลับกับกริ่งกริงกรุงกริงฟังยิ่งสำราญ
เออ เออ เออ
อ่ะมันจะเป็นเพลงแต่ว่าต้องได้ยินแม่เจ้าถ้าเลยแล้วนั่นนะมันฮ้อน
อ่า <laughs>
แดดลำปางคือไม่เพราะนั่นรถแม่บะมีโรแมนติไซส์สักอย่างนอกจากมันเกิก ใครขี่รถไปเร็วๆกูตามสื่อว่าจริงๆรถแม่เนี่ยมันควรจะถูกสนับสนุนขึ้นหนักกว่านี้ในเมื่อมันมีอยู่ในทุกๆ moment ของความเป็นลำปางอ่ะเพลงลำปางก็ต้องมีรถมาคำขวัญลำปางตัวนี้มาลำปางตัวนี้แต่รถแม่บัดโดนสนับสนุนแบบจริงจังอย่างผมเนี่ยนะคนลำปางกลับมองว่ารถแม่มันเกิกอ่ะ
อืม อืม
แล้วคำถามคือแล้วคนอื่นๆถ้าเกิดเขามองว่ารถมามันเกิกอ่ะแล้วคนที่ประกอบอาชีพรถมาเนี่ยเขาจะใช้ชีวิตอย่างไรต่อเขาจะ
อืม
มีช่องทางอะไรอย่างจะได้ต่อเนี่ยผมรู้สึกว่ารถมาเนี่ยควรได้รับการจัดโซนแล้วก็ควรได้รับการสนับสนุนอย่างถูกต้องหนักกว่านี้แต่ในมุมผมเนี่ยเคยไปนั่งรถมาผมอู้ตามซื่อเลยว่าเฮากับบะอินกับรถมา
อืม ครับ
เพราะว่ามันเหม็น
อืม
คือตอนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นจังหวะนรกอะนั่งคือนั่งอยู่อะแล้วแม่ก็เหี่ยวอะมันปิว
<laughs>
<laughs> มันปิว
เออ
แล้วเราคือตัวรับ damage อะเพราะเรานั่งหน้าสุดอะ
อืม <laughs>
เขาก็เลยบอกค่อยไอ้อย่างต่อใดกับรถมาอ่าแต่ถามว่าในมุมก็คือว่ามันควรจะได้รับการสนับสนุนหนักกว่านี้มันบ่ได้เนี่ยคือรถมามีบทบาทหนักกว่านี้นอกจากแค่เป็นภาพในคำขวัญอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ารถมาในบทบาทมันน้อยไป
เออ อืม อืม เข้าเรื่องอาหารการกินกันพอครับพี่เมนูขอ
อ่าครับผม
top สามเลยตีมาลำปางเราต้องกินให้ได้สำหรับปีคืออย่าง
อ่า ป้าปี อันแรกนี่คือต้องหมูยอป้าปีเพราะว่าอันนี้สำคัญมากคือโดยส่วนตัวเนี่ยเขายังไม่เคยหันโรงงานป้าปีเตอแต่ว่าไปลำปางเนี่ยป้าปีจะอยู่แบบทุกๆจุด
อืม อืม
คือมันมีคนอ่ะไปแบบรายใหญ่รายย่อยเนี่ยเขาจะไปซื้อป้าปีแล้วมาขายแต่มันลำมันจะลำกว่าบอกว่ามันลำในสายตาผมแล้วกันว่ามันลำกว่าอย่างอื่นคือด้วยความที่หนึ่งมันแน่นมันกลมกล่อมและอย่างคือรสชาติของมันเนี่ย
อืม
เข้าได้กับทุกเมนูอาหาร
อืม
คือกินป้าปีกับกับข้าวกะลำกินป้าปีบะไดกะลำกินกับน้ำจิ้มกะลำ
อืม หยำ
ย้ำกะลำแล้วกะราคามันก็แบบแปลงตัวแต่พอไปเทียบกับหมูยออย่างอื่นอีน่ะที่ยาวเขาไปกินงานนู่นนาเงี้ยเนื้อมันบัดแน่นแต่ปะปีอ่าลำยางคือปะปีเนี่ยมันกลายแบบกินแล้วมันอู้ตามซื่อแล้วปะปีเนี่ยลำสองคือลูกจิ้นปุยงอันนี้อู้ไปละแต่ว่าบอกเลยว่าต้องไปลองว่ามันอร่อยจริงซื้อไปฝากไข่เนี่ยลูกจิ้นปุยงเนี่ยถือว่าเป็นการสร้างสัมพันธไมตรีที่ดีเลยอ่า
อืม อืมครับผม
แฮมอันนึงคือผมเนี่ยชอบกินของกินบ้าน
อื
อยากคือไปกินของกินตามกาด
อ่า
อ่าอันนี้ต้องว่าต้องเป็นตลาดตลาดด้วยนะตลาดแบบบดายแต่มันจะตลาดในเมืองนะต้องเป็นตลาดแบบเจ้าบ้านเนี่ยเขาจะหู้เลยว่าเนี่ยคือของกินคนเมียง
ครับ อืม
อย่างไอ้ก็แกงมะน้ำแก้วอย่างยำจิ้นไก่อ่ะมันก็เป็นยำจิ้นไก่ตีน้ำน้อยจีนนัก
อืม
แล้วก็จะหู้เลยว่าเนี่ยคือเครื่องเทศของคนเมืองแล้วเขาจะเข้าใจเลยว่าทำไมของกินมันเนี่ยมันเลยอยู่ในบริเวณประมาณนี้เพราะว่ามันมีเครื่องเยอะแล้ว
อืม อืม
รสชาติมันเออมันถึงใจอ่ะ
อืม
กินกำเนี่ยมันจะ อ่านี่แหละ
<chuckles>
<laughs> กินแล้วจะบรรลุ
อืม ขอถามเรื่องร้านอาหารผมครับพี่
ร้านอาหารกะถ้าเป็นร้านแบบดั้งเดิมเลยผมฮือเลยนะอย่างแรกเนี่ยคือต้องดาบแดงก่อนก๋วยเตี๋ยวดาบแดง
ก๋วยเตี๋ยวดาบแดง
ลูกชิ้นเท่ากำปั้นอ่า
กำปั้นเลยกะ
ในถ้วยเนี่ยสิ่งที่หันอย่างแรกคือหันลูกจิ้น
อืม
หันลูกจิ้นกันลูกจิ้นใหญ่จริงแต่ก่อนผมเป็นละออนเนี่ยผมไปเวิร์ดไปกินลูกจิ้นแกนใหญ่เนี่ย
อืม
ลำแล้วก็เป็น signature คือไปต้องได้กินลูกจิ้นมันลำ
แล้วเปิ่นอย่างเนี่ยอันใหญ่เพื่ออะหยังครับผม
ผมกับบอกฮู้นะแต่มันลำตอนแรกผมจะเข้าใจว่าเป็นลูกจิ้นปะปีอะ
<chuckles> อ่า
แกนโตส้มอะ
อืม
อ่าแต่ประเดี๋ยวนี้อาจจะลดปริมาณขนาดลงนิดนึงเพราะว่าเราเติบโตกับธุรกิจ
อืม <laughs> ร้านที่สองครับ
ร้านที่สองนี่ผมคือข้าวซอยโอมาเอาซื่อๆนะมดลำปางเนี่ยข้าวซอยนะมันมีหลายเจ้าแต่เจ้าที่เขาไปกินแล้วเขาซื้อว่ามันก็ยังคือเป็นโน้ตหนึ่งอ่ะคือโอมา
ครับ
เออลำอันนี้ผมรู้สึกว่าลำตึงเส้นลำตึงน้ำซุป
เอกลักษณ์ของเปิ่นคือหยัง
เอกลักษณ์ของเขาคือเส้น
อืม
คือทุกตีอ่ะเขาจะมีเส้นข้าวซอยแต่โอมาเนี่ยมันจะเป็นเส้นอย่างอื่นผสมข้าวซอย
ครับ อืม
แต่ผมว่ามันอร่อยผมว่าผมประทับใจ
อืม
แล้วแถมอันนึงคืออันนี้เป็นร้านใหม่เป็นร้านใหม่ที่ผมรู้สึกว่าถ้าไปลำปางเนี่ยอยากจะให้ไปลองร้านนี้ชื่อว่าร้านแจ่วฮ้อนลำปางมันจะ
อืม แจ่วฮ้อนลำปาง
อ่าเป็นร้านที่อาหารประเทศมันไม่ได้เป็นอาหารลำปางแต่ว่ามันเป็นอาหารเมืองเมืองกับผสมกับอาหารอีสานเนี่ย
อืม
แต่ผมว่ามันล้ำแล้วมันถึงใจคือเวลาไปกินลาบไปกินอย่างร้านไหนนะผมชอบมักขั้วในเนาะขั้วในก็คือส่วนของกระเพาะวัว
ครับ อ่า
อ่ามันคือผ้าขี้ริ้วคันนายอ่ะแต่ผมชอบฮ้องรวมๆคนในผมอ่ะมักขั้วในแบบมากเลยแล้วไปซอกกินไหนเนี่ยมันบ่ได้กินขั้วในอ่ะแต่ไปร้านเนี่ยผมประทับใจคือขั้วในคือขั้วในจริงๆอ่ะมีขั้วในตีนใหญ่ลาบเหนียว
อืม อืม อืม
และเมนูอย่างอื่นน่ะกินมาได้นี่คือแบบผิดหวังเออผมรู้สึกว่าร้านที่สามเนี่ยผมอยากจะแนะนำแจ่วฮ้อนลำปาง
อืม อู้ถึงลาบไปแล้วสิ่งที่ทุกจังหวัดในล้านนามีก็จะเป็นเรื่องหนมเส้นครับผม
อ่า
อ่า
อ๋อหนมเส้น
น้ำหนมเส้นลำปางเป็นอย่างไรครับ
หนมเส้นลำปางนี่คือบัดได้เด่นนะแต่ว่ามันจะมีอยู่ในทุกๆทั่วไปเนี่ยคือหมายถึงว่า
อืม
ไปไหนก็มีแต่ถามมาลำปางหนมหนมเส้นหน้ามันมีจะได้ผมมาแน่ใจว่าเวลาไปกินหนมเส้นที่อื่นน่ะเนี่ยนะเพราะเวลาไปกินที่ไหนผมก็ไม่ค่อยกินหนมเส้น
ครับ เอาเอาติปีตั้งเกิดใหญ่มาก็ได้ครับผม เติบโตมากับขนมจีนแบบไหนอ่ะ
อ่าไม่หวาน
ไม่หวาน
มันมีความหวานเพราะว่ามันจะมีความแซ่บมันจะมีความส้มของไอ้อย่างก็บะเขือส้มอ่ะแล้วมันจะมีอันหนึ่งอย่างบ้านผมอะแม่ผมเวลาความส้มเนี่ยผมจะแม่ผมจะใส่ส้มสามอย่างส้มอันบะขาม
ครับ อืม
อ่าส้มส้มปล่อยแล้วก็ส้มบะเขือสามอันเลยแม่ผมจะใส่สามอันเพราะนั่นผมรู้สึกว่าจุดเด่นของมันคือกลิ่นแล้วก็ความเปรี้ยวที่มันอยู่ในในเนี้ยแล้วมันเข้าดีกับเลือดอ่ะ
อืม เตาที่เข้าใจคือหนมหนมเส้นลำปางจะเป็นน้ำออกตังรสส้มๆอ่าใส่เลือดตัว
เออ ส้มอ่าส้มอ่าออกส้ม ใส่เลือดใส่เลือดมีเลือดนะ
สีสีมันดูปิ
สีมันจะเป็นสีส้ม
ออกสีส้มเลยกะแต่บ่ได้แดงถึงขั้นน้ำเงี้ยวเจียงไฮ้อย่างนี้ไหมก็
ออกสีส้ม อ่าบะเออบะแดงขนาดนั้นลำยางลำปางคือมันจะแบบเผ็ดคือมันสามารถกินมดได้ตัวเฮียเข้ามาต้องออกอะแต่ถ้ากินขนมจีนน้ำย่อยแปรเนี่ยมันกินนี่เหียกามในเฮียออก
อ่า
เออแต่ลำปางเนี่ยบ่ต้องก็กินได้หมดเนี่ยแล้วผมชอบกินแต่ก่อน
มัน เรื่อยๆอ่า
กินเรื่อยๆกินได้เรื่อยๆ
อันหยังตีต้องกลับมากินที่บ้านเฮาต่ออันไปเสาะหาที่อื่นจังหวัดอื่นเนี่ยมันบ่มีเลยต้องลำปางต่ออันเนี่ยครับ
โอ้มันมีหลายอย่าง
หลายอย่าง
มันมีหลายอย่างแต่ว่าคือปิ๊กมาซุ่มยิบอะไรอย่างก็ได้อะแต่ต้องได้กินแต่ผมชอบที่สุดของลำปางคือไก่นึ่ง
อืม ไก่นึ่งลำปาง
ไก่นึ่งเออผมกับบอกว่าเขานึ่งกันแต่คือเมนูไก่ลำปางเนี่ยมันจะเป็นไก่ที่บะเลียนบันเลียนเลยสักเมนูเลยว่าจะเป็นไก่นึ่งไก่อบฟาง
อืม
ไก่ย่างอีนะแต่ต้องเป็นไก่ที่แบบคนเท่าเนี่ยนะแต่ถ้าเป็นไก่ร้านอาหารเนี่ยมันจะแบบมันจะมีความชุ่มฉ่ำของเนื้อไก่เนี่ย
อืม อืม อืม
แต่ความชุ่มฉ่ำเนี่ยผมว่ามันเลี่ยนกินไปแล้วเลี่ยนแต่ถ้าไปกินไก่แต่บ้านที่แบบเป็นเจ้าบ้านเนี่ยไก่อบฟางเนี่ยหรือยังไก่จนเนี่ยที่แบบผู้แพ้ในสงครามเนี่ย
อืม อืม <laughs>
แล้วกลายสถานะจากนักสู้เป็นนักเก็ตอ่ะ <laughs> อันเนี้ยอร่อยหน
จีนมันลีนเนาะ
เออหนทางของผู้แพ้ก็อร่อยดีนะ
<laughs>
มันลำมันลำคือมันแบบได้แห้งแบบแห้งจนเคี้ยวยากนะแต่ว่ามันเป็นความแห้งที่มันมันกินได้เรื่อยๆ
อืม
เมนูของปิ้งนี่ต้องลองไปกินที่ในลำปางเลยคือแบบไปร้านไหนก็ได้ที่เป็นร้านเจ้าบ้านในเวลาเขาปิ้งอ่ะมันจะปิ้งลำแล้วมันจะมีเครื่องเทศบางอย่างที่ผมพูดว่าไปซ่อหากินที่ไหนแล้วมันกินมาได้อ่ะแล้วเป็นรสชาติที่ติดในใจมาตั้งเมื่อละคือต้องปิ้งบ้านถึงจะได้กินคือเมนูปิ้งครับมันจะมีการอบเครื่องเทศแบบคลุกมาก่อนอ่ะเรามาปิ้งตึงไก่ปิ้งจีนปิ้งอีนะเมนูปิ้งเนี่ยอยากจะให้ลองแต่ว่าต้องเป็นตำกาที่เป็นการหมู่บ้านเจ้าไหนก็ได้จิ้มได้เลย
อืม อืม อืม
แต่จะให้ลองไปกิน
ในฐานะติวเตอร์เนาะบุคลากรทางการศึกษาอ่า
อ่าอ่าครับผมผู้เกี่ยวข้องแล้วกัน
<laughs> ครับผมก็จะเติบโตมากับละออนลำปางพี่ตั้งหันวัยรุ่นลำปางละออนลำปางเป็นอย่างไรของครับ
จริงๆแล้วลำปางผมรู้สึกว่าในตลาดของการศึกษาเนี่ย
อืม
ลำปางเป็นโรงเรียนตีมีละออนหลายคนตีพร้อมจะถูกการพัฒนาเยอะมากเพราะว่าหนึ่งเขาอย่างที่บอกแล้วครับว่าผู้ปกครองหลายคนในลำปางส่วนใหญ่มันเศรษฐกิจมันคือกลางๆอ่ะพอพอบ้านมันแบบมีตังค์หน้ามันก็จะเหียนแบบอันไหนที่มันรู้สึกว่าถูกแล้วคุ้มอ่ะละออนจะลง
ครับ ครับ อืม
อ่าแต่อันไหนที่มันแปลงไม่ได้ละออนจะแบบค่อยตอนไหนเพราะว่ามันมันใจตังค์หนัก
พูดถึงเรื่องวัยรุ่นลำปางละ
นะฮะ
เวลาเปิดเลิกเหียนสามหรือว่าพี่ตั้งก็ได้อะเวลาเลิกเหียนขอ
เราก็เป็นนักเรียนเรียนดีซะด้วยสิ <laughs>
<laughs>
เน้นเข้าเรียนไม่เน้นเข้าใจ
อ่า <laughs> และหลังเลิกเฮียนไปไหนกันขอสักสามตีรอนลำปาง
โอ้ไปไหนกันสมัยอ่ะถ้าสมัยผมเนี่ยมันมีถึงสามตีมีตีเดียวนะ
อืม
<laughs> ไปร้านเกม
<laughs>
<laughs> แต่บัดเดียวเนี่ยร้านเกมมันแบบมีผมก็บอกหัวละออนเขาไปไหนเพราะว่าบัดเดียวเนี่ยมันมีมันมีร้านหรือมันมีไอ้อย่างเนี่ยนักขึ้นมันมีห้างอ่ะถามมาละออนลำปางเดินห้างก็เดินมาได้นะ
อืม ครับ
ไปสองคือบะซื้อ
บอซื่อ <laughs>
<laughs> บะซื้อแต่ไปเดินพร้อมได้สองคือละออนลำปางชอบไปไหนไปเดินแต่มอันนั้นน่ะสวนสาธารณะเออชอบไปนั่งสวนสาธารณะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็คืออยู่ต่ำโรงเรียนอืมบ่ค่อยได้ไปไหนกัน
อืม อืม บ่ได้มีแบบแลนด์มาร์คไปรวม
เออบ่ได้มีแลนด์มาร์กอย่างเด่นๆ
อืม อู้ถึงเรื่องฮ้อนหันปีตั้ง
โอ
ย่ำนักย่ำหนาแล้วเปิ่นว่าโนดอุดมลำปางหนาวมากเนี่ยเออ
้ เอาอย่างมะนาว หน้าหนาวคือเมื่อไหร่คำถามนะคนลำปางถามเมื่อไหร่คือหน้าหนาวอ่ะ
ระดับความร้อนมันขนาดไหนครับพี่
เคยมีฮ้อนสูงสุดสี่สิบเอ็ดองศาเอออันนั้นคือสูงสุดละแล้วคืออยู่ลำปางเนี่ยคือมันฮ้อนแบบฮ้อนแห้งไง
อืม
อย่างย่าผมชอบอู้เนี่ยฮ้อนปันจีผีนี่จะลุกไปไหนเนี่ยคือคือเข้าใจคำว่าฮ้อนอย่างจีผีอ่ะฮ้อนนี่คือฮ้อนเนาะจีนี่คือเอาไปปิ้งผีคือซบ
อืม อืม
ย่าพยายามจะอู้ว่ามันฮ้อนอย่างเผาศพอยู่ตัดใดก็ฮ้อนเข้าใจเลยว่าฮ้อนอย่างจีผีอ่ะคือฮ้อนเนี่ยเป็นงานศพเนี่ยมันฮ้อนจริงแล้วบรรยากาศลำปางคือมันฮ้อนไหมจะอันนะครับคือมันฮ้อนแล้วกับมันแห้งตัวเอง
อืม อืม อืม
หน้าแฮมแกมไม่อ่ะคือจริงไม่จริงๆไอติมนี่คือใน
อืม
ตากผ้าเกิงวันแห้งเอาเออฮ้อนเป็นบรรยากาศอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นแอ่งกระทะตัวก้านะครับก็บอกแต่ว่าบรรยากาศคนลำปางคือฮ้อนจริงๆหน้าฮ้อนเขาบอกใครไปไหนครับอยู่บ้าน
<laughs> เออ อืม อืม เข้าเจอช็อกเข้าเจอช็อกคือไปที่ไหนแล้วมันบ่เหมือนบ้านเฮาอ่ะอย่างปีตั้งก็จะย้ายจากลำปางมาเฮียนเจียงใหม่เนาะ
อ่า ครับ
มีอย่างที่มันรู้สึกว่าเอ้ยมันบ่เหมือนบ้านเฮาว่ะมาอยู่นี่แล้วอย่างครับ
อย่างแรกเลยนะครับคือเฮาเนี่ยช็อกมากเขาบอกว่าเฮาปิกบ้านไปปอยเปื่อนบัดเจือเปื่อนบอกว่าหนีรับน้องเอาไปบอกปีว่าผมเนี่ยหนีปิกบ้านหนีรับน้องทันทีบ้านมีงานศพ
อืม
แล้วพอปิกมาก็โดนปีแกสมัยรับน้องเข้มข้น
อืม
จะโดนปีสามว่าแต่หนีนะไปไหนคนตีกันนะบอกกับผมไปปอยอะ
อืม
บ้านผมมาปูผมตายเนี่ยได้หรอ
<laughs> อ๋อปอปอ
เออ ปอยลำปางคืองานศพแต่คนเชียงใหม่เข้าใจว่าปอยคืองานรื่นเริง
อ่า
แล้วผมก็โดนรับน้องบ่มบ่มบ่มสมมติว่ากับบ้านมีงานศพเขาก็
อืม
อ๋อพี่ขอโทษด้วยนะคะน้อง
<laughs> ก็ปูกูตายอ่ะ
กับปูกูตายคือกูจะได้หรอ แต่กี้ปูตายก่อนหน้านั่นนะ
อืม <laughs> อ้าวอ้างเลย
แองเคยมีครั้งครั้งหนึ่ง
<laughs>
ปู่เสียชีวิตไปตั้งแต่ม หก เราก็ไปอยู่หน้ารูปปู่ว่าปู่ถ้าเปิ่นไปเฮียนหนังสือแล้วถ้าเปิ่นจะล้าอันไหนบอกห่วงอย่างผมจะบอกว่าผมไปงานป้อยปูเด้อฮะถ้ามีอย่างก็เข้าฝันมาบอกกันละกันเอ้
อืม
มีฮันเตียนหนึ่งจับเขาก็ลาเนี่ยตอนแรกเขาก็บอกเหตุผลตรงๆว่าอาจารย์ว่าลาไปสอนพิเศษอาจารย์มาฮือเขาก็ใจแขนสองงานศพปู่
<laughs> ปูตายหม้อ
แน่บุญตอนนั้นเก็บสองปอยปูละไว้เนาะเขาไปยืนเฮืออาจารย์
เออ เออ
อาจารย์ก็อ้าให้ลาแต่ด้วยความรู้สึกผิดเขาก็ไปดรอปเนี่ยดรอปขวางเลยเพราะว่าเขารู้สึกผิดก็เปิดไง
อืม อืม
เราสักได้สักวันสองวันเนี่ยปูมาเข้าฝัน
อืม
โอ้เขาดีใจปูมาเข้าแต่ก่อนนี้ฮักปูมากเขาอยู่กับปูเนาะปูเข้าฝันละจำได้ว่าปูเข้าฝันแล้วก็ตบงีแบะนะแล้วก็ตื่นเลยแล้วก็จบเต้านั่นมาแบบเข้าฝันแหมเลย
<laughs> โอเคงานปอยลำปางจำไว้นะครับคือ
อ่า งานศพอืมบะมีบะมีนะบ้านศพอีกบะมีนะปอยคือปอยถ้าปอยที่เป็นงานรื่นเริงบ้านปางก็จะห้องปอยหลวงคือตะกอนอย่างผมอยู่ลำปางเนี่ย
งานศพอ่าแต่ อืม
แม่ว่าเนี่ยมันมีปอยหลวงมันสันเนี่ยก็มันตายพร้อมกันนักขนาดนั้น
<laughs>
งานรื่นเริง
อ่างานอื่นๆห้องกันว่าอย่างงานบวชนี่เอาห้องไป
ถ้าเป็นงานบวชกับงานบวชไปเลยงานฉลองวีหารเนี่ยเขาก็จะว่ากันไปตามนั่นเลยครับ
อืม แต่ปอยคือศพ
ปอยคือศพ
สีดำเลย
สีดำอย่างเดียวเผาจุ้งจุ้งจูงเข้าไปเหี้ยวเข้าเจอช่อแขมยางตีมาเจียงใหม่นอกจากคำว่าปอยในแหมอันหนึ่งก็คือว่าของกิน
<laughs> ครับ
ของกินตะกอนเขาอยู่กับแม่เนี่ยเขาก็บอกฮู้ว่าของกินที่แม่เนี่ยเนี่ยมันมันลำอ่ะคือของกินของแม่เนี่ยเป็นของกินที่มันต้องคาดหวังเพราะทุกอย่างมันอร่อยแล้วก็มันลำโดยตีมเขาจะมีการสุ่มทุกวันแม่เนี่ยของกินอย่างพวกแต่เขาบอกว่าวันนี้ยังกินแต่มาเจียงใหม่อ่ะตอนนั้นเขาก็ด้วยความที่เป็นรอนลำปางเขาบอกเกยแบบไม่นอนหออย่างเขาก็บอกว่าตังมันต้องใจอย่างไรก็เลยบอกสมัยติดมอท้อใหม่ๆก็ว่าแม่เอาอีละกันแม่คือเปิ่นเดือนสามปัน
อืม ครับ อืม
กินข้าววันละร้อยเนี่ยกุ้มละเนี่ยเจ้ามือเข้ามือสามสิบอ่ะ
อืม
สามมือกับเก้าสิบร้อยวันหนึ่งพอดีอ่าแม่ก็คือมาสามปันสุดท้ายสามปันนั่นภายในเวลาหนึ่งสัปดาห์เหลืออยู่ปันสอง
โอ้มันขัดสนขนาดนั้นเลยครับ
ก็ผมกับรูเมทผมอ่ะมีตังรวมกันน่ะติดหนึ่งก่อนแม่จะโอนตังมาเฮือสี่บาทอ่ะมาม่าก็ยังมาได้อ่ะ
อืม อืม เทศกาลของครับปีอีเวนต์ของวัยรุ่นลำปางวัยรุ่นห้างฉัตรสำหรับปีอันหยังตีผาดบ่ได้เลยงานนี่ต้องไป
หนึ่งเลยคือสงกรานต์เสรี
สงกรานต์เสรี
สงกรานต์เสรีนี่คือใครมาไปในชีวิตนี่คือพลาด
มันยังไดครับ มันมันขนาดนั้นเลยกะ
มันเมา
<laughs>
<laughs> มันมีตาเนี่ย
อืม
แล้วมันเป็นตีที่เขาสามารถไปเจอ
อืม
คนทุกรูปแบบรุ่นพี่รุ่นน้องไข่ตีแบบเฮาฮู้จักแบบฮู้จักนะมันจะมารวมกันอยู่ฮั่นและอันนั้นคือปลอดคนแก่อ่ามันจะแบบมีคนเฒ่ามาวุ่นวายชีวิตเฮา
อืม อืม อืม
เต็มที่อยากเมาเมาอยากเล่นน้ำเล่นโอ้มีทุกอย่างไอ้อย่างที่บักเกยหันสงกรานต์มีให้หมด
อืม ครับ
แล้วก็มีแค่สองวันนั้นนะคือทุกคนจะหู้เหมือนกันเลยว่าพอโปนวันตีสิบสามปุ๊บเนี่ยจบละ
อืม
ดักแซฟถนนแห่งนั้นจะแห้งแก๊กแดกเหมือนบักเกินอย่างเลย
อืม
อย่างงานฤดูหนาวงานฤดูหนาวนี่คือต้องไปนี่มันจะอย่างนะของกินมันนักแต่มันจะถูกนะนักมาได้นักแล้วก็มันมีอย่างฮื้อยาต้องบอกว่าลำปางมันไม่ได้มีสถานที่สำหรับการพักผ่อนหย่อนใจหรืออะไรอย่างเนี่ยเพราะว่าคนใช้ชีวิตทั้งหมดอ่ะเนี่ยการคือทุกอย่างอ่ะอู้กันเนี่ยหลังสี่โมง
อ่า ครับ อืม ครับ
หลังสี่โมงห้าโมงเลยเพราะนั่นสถานที่ลำปางมันเลยมันมีส่วนใหญ่แล้วคนลำปางชอบไปงานอีเวนต์
อืม
อ่าอีเวนต์อะไรอย่างก็มีไปเถอะเดี๋ยวมันตึงมีคนไปงานฤดูหนาวอย่าก็ตึงมีคนไปงานห้าแยกอย่าตึงมีแต่ถ้าเป็นงานเนี่ยคนก็จะนักแต่ก่อนจะมีงานสงกรานต์จะมีงานสลุงหลวงกองไงปีใหม่เมืองอย่า
ครับ อืม อืม อืม
เออคนก็จะไปพอว่ามันมีหลายอย่างมีตึงแข่งลาบแข่งตำส้มเนาะประกวดฮั่นนี่โน่นมันมีโซนอบายมุกอย่ามีโซนแต่ละอย่างแล้วมันมันม่วนคนละอ่อนวัยรุ่นก็จะไปครับ
อืม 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 งานอะไรอย่างก็จังตีจังหวัดจัดให้เทศบาลอบตอบจอย่างจัดให้พร้อมเพราะว่ายาการทุกวัน
คนลำปางพร้อมพร้อมเพราะว่า เนี่ยการทุกวันก็อีทอยู่แล้วมันแบบมีไอ้อย่างรอเลี้ยงจิตใจอืม
อืม ครับผมและช่วงพิเศษของเราคือที่สุดของล้านนา
ครับผม อ่า
แปดจังหวัดภาคเหนือตอนตอนบนของเขาเนี่ย จังหวัดไหนเป็นที่สุดของเรื่องนี้สวกที่สุด
โอ้โหสวกสุดที่ผมคือเจียงไฮ้
เจียงไฮ้อ่า
โอ้ผมเคยป้าคนเจียงไฮ้หลายคนน่ะโอ้โหมันดุดันมาก
อืม
กินเหล้าสวกอ่ะให้มันคือแปะ
อ่า
ปอปอกันเลยปอปอกันเลยเจียงไฮ้แปะนี่ผมยอมรับเลยผมกลัว
กินเหล้าดุ
กินเหล้าดุ
บ่ได้เกี่ยวกับสำเนียงอะไรอย่างไรก็
สำเนียงกันอะละจะได้อยู่เหมือนกันเนี่ยคือสักอย่างกันเอ๊ะเขาเขาโกรธเราหรือเปล่า
<laughs>
เขาโกรธเราหรือเปล่านะอ๋อไม่เขาอุบดาย
เขาพูดกันปกติแบบนี้แหละหน้าตาดีที่สุด
เขาว่าปกติ หน้าตาดีสุดที่ผมพูดเจียงใหม่
อ่า
เจียงใหม่นี่คืออู้อันจะอี้นะแต่ว่าคนเจียงใหม่นี่ผมว่ามีคนงามนัก
อืม
นักเลยบอกว่าเป็นเพราะว่ามันเป็นคนเจียงใหม่อยู่แล้วหรือว่าเป็นคนจากที่อื่นน่ะเขามาอยู่เจียงใหม่แต่ถ้าอู้ถึงคนงามอ่ะภาพแรกคือเจียงใหม่เออ
อืม อืม ขนมเส้นล้ำสุด
ขนมเส้นลำซุดนี่คือ
ชำน้ำบ้านไหน
ชอบขนมเส้นลำปางเนี่ยอ่าลำลำนี่หมายถึงว่าไม่ได้ลำเนี่ยแต่ว่ามันถูกใจเขาที่สุดดีกว่าอ่าประมาณนั้น
ครับ อืมโอเค อยากไปแอว ซ้ำที่สุด
ผมมาชอบไปแอลซ้ำตีหนึ่งคือถ้าไปลำปางเนี่ยอยากจะขึ้นมาเลยคืออุทยานน้ำตกแจ้ซ้อน
อืม
อ่าอันนี้อู้สามสื่อเลยว่าในฐานะคนลำปางเนี่ยผมรู้สึกว่าโอ้อุทยานแจ้ซ้อนเนี่ยมันไปไกล
ครับ
แต่เวลาไปถึงแล้วเนี่ยมันสบาย
ครับ
มันสบายแบบสบายคือบรรยากาศมันเย็นด้วยความเป็นป่าเป็นอุทยานเนาะมันก็จะเย็นแล้วในความเย็นเนี่ยมันเย็นจริงๆครับน้ำนี่คือแบบมันมีถึงโซนน้ำเย็นโซนน้ำแร่และโซนสำหรับลวกไข่อ่ะ
อืม อืมไข่ไก่
เออ ไข่ไก่
โอเค
<laughs> แต่ถ้าไข่คนก็มีอีกจุดหนึ่ง <laughs> เพราะมันก็ลวกเหมือนกัน
<laughs> สุดท้ายแปลกที่สุดจังหวัดหยัง เรื่องอะหยังก็ได้ที่ว่า
แปลกที่สุดกันอ่าอูดแปลกคือแม่ฮ่องสอน
อ่า
อ่าแม่ฮ่องสอนนี่เวลาไปเนี่ยเขาจะเจอแบบ location แปลก
อืม
คือไปจากตัวเมืองแม่ฮ่องสอนน่ะคือตัวเมืองเวลาเขาไปมันเนาะเดินปุ๊บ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 หมดแล้วว่ะตัวเมืองมีแต่แยะ
อืม
แล้วร้านอะไรอย่างก็มีแต่แยะ
อืม
แล้วพอเวลาเขาแค่ข้ามอำเภอจากแม่ฮ่องสอนมาแม่สะเรียงเนี่ยโหมันไกลขนาดเลยอะ
อืม
เลยว่าโอ้จังหวัดนี่มันแปลกๆเนาะ <laughs> มันแยกกันอยู่เออมันแยกกันอยู่เนี่ยแม่ฮ่องสอนเพิ่งอะไรแม่ฮ่องสอนลำอย่างคือแม่ฮ่องสอนเนี่ยมันมีคนงามที่มันแบบมันงามมันงามเขาบอกมันงามแต่มันจะแบบเหมือนคนเหนืออื่น
<laughs> มันแยกกันอยู่ อ่า ลักษณะทางกายภาพ
เออลักษณะเป็นเป็นคนงามที่มีความมอยอ่ะ
อ๋อ
เออมัน
มอยคือผิวแทน
คือ ผิวมันออกผิวแทนผิวแทนหน้าหน้ามันคมตามันคมนะครับแต่เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นคนที่ผิวแทนแล้วสวยอ่าคือแม่ฮ่องสอน
อ่า อืม อืม บ่ถือว่าแปลกแต่แบบเหมือนมีเอกลักษณ์สุด
เออมีเอกเฉพาะตัวที่เขาจะเห็นชัดกว่าจังหวัดอื่น
ๆอืม โอเคครับผม สุดท้ายครับผม พี่ตั้งคิดว่าอะหยังคือเสน่ห์ของบ้านตัวเก่าที่เรากลับไปมาใดมัน มันจะคิดถึงเรื่องนี้อยู่ตลอดเนี่ยครับผม
เสน่ห์ของลำปางคือเนี่ยไปอย่างไรก็เป็นอย่างเก่าเนี่ยไม่หมุนไปตามกาลเวลาเนี่ยคือเสน่ห์มันเหมือนจะบดีนะแต่ในแง่นึงมันมีเสน่ห์เพราะว่ายังเฮาปีกไปอะเวลาเขาไปเจอเขาเขาเดินก่ายที่ไหนเนี่ยมันจะมีภาพเฮาตอนละออนนะอยู่ตรงนั้น
อืม อืม
คือ location มันยังแบบเปลี่ยนไงธรรมชาติก็ยังมีเมืองก็ยังบาดบัดแน่นขนาดที่เขาจะแบบเนี่ยอย่างลำบากอะมันบักขนาดนั้นเพราะนั้นถือว่าอันเนี้ยคือเสน่ห์หอนาฬิกาไปหอนาฬิกาตอนมหนึ่งอะหอนาฬิกาตอนบะเดียวอะก็ยังเหมือนเดิม
อืม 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 อืม
สถานที่ตรงนั้นก็ยังเหมือนเดิมมันมันเป็นสถานที่สำหรับคนลำปางนะเมืองลำปางจะเป็นเมืองที่มีแต่ความทรงจำของความเป็นวัยเด็กและความเป็นวัยรุ่นอาที่ว่ามันบัดเติบโตไปกับกาลเวลามากนักอยู่นะเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นเมืองเศรษฐกิจอย่างนี้เนาะมันเลยเป็นจังหวัดที่เก็บภาพชีวิตของเฮาอะไว้ในทุกๆ
อื ม อืม
location ของจังหวัด
ใจกำว่าคลาสสิกอีได้ก่อ
คลาสสิกอ่ะคลาสสิกอันก็ได้ครับนะอันนี้คือเป็นเสน่ห์ในถุงส่วนคนลำปางเนี่ยน่าจะมีเหมือนกัน
อ่า อืม อืม โอเคครับผม วันนี้ก็ขอบคุณพี่ตั้งมากๆนะครับผมตีได้มาเล่าขวัญ
ครับผม เข้าเรากันครับ
อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง
ครับผม
ครับผม เอาม่วนนะ เอาม่วน
เอามวนเอามวนเอามวนนะครับอย่าไปทัวร์ลงผมเนอะ
<laughs> โอเคครับ ขอบคุณพี่ตั้งมากครับผมสวัสดีครับขอบคุณท่านผู้ชมด้วยครับ
ครับขอบคุณครับผม สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เล่าขวัญบ้านเก๊า พอดแคสต์คนเมียงเล่าเลี่ยงบ้านตัวเก่า อูนี่หายนี่เน้อ